ซีรีส์นากานะเรื่องร้านนี้มีแค้น ep ที่หนึ่ง นี่ปังเย็นเธอกำลังทำอะไรอยู่อะ นี่คือร้านที่คุณสืบทอด มาตามตระกูลของฉันน่ะ นี่เธอช่วยไปเรียกลูกค้าหน่อยนะหรือโฆษณาก็ได้ เราจะไปเรียกลูกค้าได้จากที่ไหนล่ะ เออ อืม เดี๋ยวไปที่โปรโมเนตก่อน เผื่อมีคนคนใช้พลังงานเยอะ นี่คุณ อะไรเหรอ ถ้าทางจะใช้พลังงานเยอะแวะไปที่ร้านของผม ของเพื่อนผมสักหน่อยได้ไหม ตุ่ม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  อร่อยไหมครับร้านนี้ อร่อยมากเลยร้านเพื่อนเธอเนี่ย หน่อยแน่ ปังเย็น แกจะทำให้ธุรกิจของฉัน ล่มละลายฉันต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง